สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงบวดข้าวโพดสาคู หอมน่ารับประทานครับ วันนี้เราใช้ข้าวโพดหวานสามฝักครับ สาคูหกสิบกรัม กะทิหกร้อยกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยสามสิบกรัม เกลือหนึ่งช้อนชา ใบเตยเล็กน้อย น้ำเปล่าหกร้อยกรัม ข้าวโพดฝานบางๆอย่าให้ถึงสังนะครับ ฝานให้ได้ประมาณสามชั้น น้ำขนมจะได้ซึมซาบเข้าไปได้รสชาติดีครับ ตั้งน้ำเปล่าหกร้อยมิลลิลิตร พอเดือดใส่สาคูลงไปหกสิบกรัม คนไปเรื่อยๆตลอดเวลาเลยนะครับ ตอนนี้เม็ดสาคูก็เริ่มจะเป็นตากบแล้วครับ ต้มต่อไปอีกเล็กน้อยครับ พอได้ประมาณนี้ก็ปิดเตาได้เลยครับ พักไว้ให้เม็ดสาคูอิ่มตัวประมาณสิบห้านาทีครับ ล้างด้วยน้ำเย็นเพื่อให้หมดความเหนียว เพราะเราไม่ได้ทานแบบสาคูเปียก เป็นรูปแบบของแกงบวดต้องไม่มีน้ำแป้งเหนียวครับ ตั้งกะทิหกร้อยมิลลิลิตรครับ ใส่ใบเตยลงไปเล็กน้อย เคี่ยวด้วยไฟอ่อน จนกะทิเริ่มเดือดขอบหม้อ ก็ใส่ข้าวโพดลงไปสามร้อยห้าสิบกรัม เคี่ยวไปจนข้าวโพดเริ่มจะสุก ใช้เวลาไม่นานครับ เพราะเราฝานบางทำให้สุกง่าย และน้ำกะทิก็จะซึมซาบเข้าไปในเนื้อข้าวโพดได้ดี เติมน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยสามสิบกรัม เกลือหนึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลละลายครับ เติมสาคูลงไป คนให้กระจายไปทั่วๆ ให้เม็ดสาคูแยกออกจากกัน คนเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ พอเดือดอ่อนๆก็ปิดไฟพร้อมรับประทานแล้วครับ แกงบวดข้าวโพดสาคู หอมมัน หวานกำลังดี อร่อยแบบง่ายๆครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ